ผู้หมวดหนุ่มแห่งนาวิกโยธินของกองทัพเรือ ซึ่งขณะนี้มีเพียงผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยู่ใกล้ชิดเป็นเพื่อนร่วมทางที่ยังไม่พบกับจุดหมาย ทรุดกายลงนั่งพิงโคนไม้ใหญ่ต้นนี้เป็นครั้งที่สาม หลังจากพาผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งห้าให้รอดพ้นจากการถูกซุ่มโจมตีจากผู้ก่อการร้ายเมื่อวันก่อน พวกเรานั่งพักกันก่อนนะ จะเอนหลังกันบ้างก็ได้ พักผ่อนกันตามอัธยาศัย บ่ายโมงตรงเราจะออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง กล่าวจบผู้หมวดหนุ่มก็หลุบกระบังหมวกลงมาปิดหน้าพร้อมกับหลับตาลงเหมือนจะพักผ่อน ซึ่งเป็นอาการที่ลูกน้องทั้งห้าคนต่างพากันหลบไปนั่งบ้างนอนบ้างห่างออกไป เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้พักผ่อนโดยไม่มีเสียงพูดคุยของพวกเขาไปรบกวน ในภวังค์ของหมวดหนุ่มหลังจากหลับตาลง เขาสวดมนต์ไหว้พระตามที่เคยปฏิบัติอยู่เสมอยามเมื่ออยู่ในที่ตั้งปกติ แต่ในยามนี้เขาทำเพื่อให้จิตใจที่กำลังฟุ้งซ่านด้วยความคิดในการหาทางกลับสู่ฐานที่ตั้ง ทางเดียวที่จะระงับความคิดให้สงบลง ก็คือการไหว้พระเหมือนเช่นทุกครั้งเมื่อมีเรื่องวุ่นวายใจ นอกเหนือจากการไหว้พระ ผู้หมวดหนุ่มแห่งกองทัพเรือกำลังตั้งจิตระลึกถึงเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางที่เขาและผู้ใต้บังคับบัญชาได้มากินมานอนในสถานที่แห่งนี้ ขอขมาหากทหารทั้งหกได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นการไม่สมควรลงไป ผู้หมวดหนุ่มระลึกถึงการสวดมนต์ไหว้พระ ระลึกถึงเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลายโดยยังคงนั่งพิงโคนไม้หลับตานิ่ง จนผู้ใต้บังคับบัญชาคิดว่าหมวดของเขากำลังนั่งหลับด้วยความอ่อนเพลีย ผู้หมวดหนุ่มนั่งหลับตานิ่ง นาน เขารู้เพียงว่าเมื่อจิตใจคลายความวุ่นวาย ความคิดที่สับสนอยู่เมื่อครู่ค่อยคลายลงจนเป็นปกติ ภาพของงูใหญ่ขนาดโคนขาที่เลื้อยผ่านมาบนหน้าแข้งของพวกเขาทั้งหกคนก็ผุดขึ้นมาในความคิด และแจ่มชัดขึ้นเมื่อเขานึกถึงภาพที่ทำให้ตกใจเมื่อคืน งูตัวนั้นเลื้อยตรงไปยังอีกด้านหนึ่งของลานนี้ แสงจันทร์ที่ลอดพุ่มไม้ส่องกระทบกับเกล็ดที่เห็นแวววามนั้น ค่อยๆเคลื่อนหายไปตามทางเล็กๆและลับหายไปในม่านหมอกที่ขาวมัวอยู่สุดสายตานั้น หมวดหนุ่มเปิดเปลือกตาขึ้นขยับหมวกที่หลุบมาปิดหน้าให้เข้าที่ ทรงกายลุกขึ้นเดินไปหากลุ่มลูกน้องทั้งห้าที่เอนบ้างนั่งบ้างอยู่ชายเนินใกล้กับที่ใช้นอนเมื่อคืน พอใกล้ก็ได้ยินเสียงพลเล็กพูดขึ้น จ่าน่าจะเรียกพวกเรานะเมื่อคืน จะได้ไม่ต้องออกไปดักไก่ป่า งูเหลือมเนี่ยเนื้อมันขาวนุ่มอร่อยกว่าเนื้อไก่อีก จ่าลองแล้วจะติดใจ พูดจบพลเล็กกับเพื่อนก็หัวเราะกัน ไม่เอาเว้ย แค่นึกก็ขยงแล้ว เมื่อคืนไม่หัวใจวายตายก็บุญแล้วล่ะ จ่าไม่ชอบงูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เสียงจ่าชาติชายคุยเล่นกับลูกน้อง ทำให้รู้ว่าจ่าชาติชายเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ลูกน้องฟังหมดแล้ว ฟังจากน้ำเสียงที่พูดคุยไม่มีใครกลัวงูใหญ่เลย กลับจะจับกินเสียด้วยซ้ำ หมวดหนุ่มฟังแล้วก็ยิ้ม เรื่องอาหารการกินในป่า ถ้าหากต้องหาทางออกกันอีกนาน ก็ไม่มีเรื่องที่น่าห่วงอีกต่อไป เสียงพูดคุยของจ่าและเหล่าพลทหารหยุดลงเมื่อเสียงการก้าวเดินของหมวดใกล้เข้ามา เตรียมตัวกันได้แล้วพวกเราใกล้บ่ายโมงแล้ว ดูเก็บข้าวของให้เรียบร้อยนะ อย่าให้ตกหล่น เราจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว น้ำเสียงที่แสดงความมั่นใจของหมวดจักรพรรดิ ทำให้เหล่าทหารทั้งห้านายลุกขึ้นปฏิบัติตามอย่างพร้อมเพรียงกัน อีกครู่หนึ่งทั้งหัวหน้าและลูกน้องก็เดินชักแถวออกจากลานพิศวงที่เดินกลับไปกลับมาอยู่เมื่อครู่มุ่งสู่ทางเล็กๆที่มุ่งตรงสู่ทิวไม้เบื้องหน้าที่มืดสลัวเหมือนม่านหมอกลิบๆโน่น ผมบอกไว้ก่อนนะพวกเราทุกคน การออกเดินครั้งเนี้ยผมไม่รู้ทิศทางอะไรทั้งนั้น จะไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ แต่ผมจะกำหนดเป้าหมายเป็นจุดๆไป อย่างเช่นตอนนี้ทุกคนเห็นต้นไม้ที่สูงที่สุดโน่นไหม ที่มีแสงสลัวสลัวเหมือนหมอกอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ ผมจะมุ่งไปที่ต้นไม้ต้นนั้น แล้วค่อยกำหนดจุดต่อไป ทุกคนจะไปกับผมไหม หมวดหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงดังฟังชัด ซึ่งแฝงด้วยความมุ่งมั่น ไปไหนไปกันเลยหมวด ขอเพียงอย่ากลับมาที่เดิมอีกก็แล้วกัน พอจะได้แสดงว่าเราหลุดพ้นจากอาถรรพ์แห่งลานนี้แล้ว จริงไหมพวกเรา จ่าชาติชายหันไปมองหน้าลูกน้องเหมือนถามความเห็น สิ่งที่ได้รับก็คือทุกคนพร้อมจะเดินสู่จุดหมายด้วยกัน ด้วยความเต็มใจ จะพบเจออะไรข้างหน้าก็ไม่ใช่ปัญหา ตราบใดที่ยังรวมกันอยู่เป็นกลุ่ม พร้อมสติปัญญาและอาวุธ ทางเล็กๆที่ทหารทั้งหกนายเดินออกจากลานพิศวง ดูแล้วไม่ใช่ทางที่เกิดจากการเดินของชาวบ้าน แต่น่าจะเป็นทางที่สัตว์เดินหากิน บางตอนก็โล่งเตียน แต่ส่วนมากจะรกเรื้อระเกะระกะด้วยกิ่งไม้เล็กๆที่ป่ายไปป่ายมาจนต้องให้พลเล็กและพลสมศักดิ์เดินอยู่ด้านหน้า ใช้มีดเดินป่าที่คาดติดเข็มขัดสนามกันมา ตัดฟันให้เป็นช่องทางที่พอเดินได้ บางช่วงของการเดินแสงแดดก็แผดร้อนจนเหงื่อเปียกเสื้อที่สวมใส่อยู่ บางช่วงมีต้นไม้หนาทึบไม่มีแสงแดด แต่ความร้อนก็ยังคงระอุอยู่ทั่วไป ไม่มีลมพัดให้คลายร้อน กิ่งไม้ใบหญ้ายืนต้นนิ่ง ไม่มีการโบกไหวจากแรงลม ต้นไม้สูงที่หมวดว่านึกว่าไกลๆ นี่เดินมานานแล้วยังไม่ถึงเลย พลสมศักดิ์เอ่ยขึ้นขณะยกแขนที่ถือมีดละกิ่งไม้ขึ้นปาดเหงื่อ มันไกลก็อย่าไปมองมันสิ เดินทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เดี๋ยวก็ถึงเองแล้วน่า จ่าชาติชายพูดหยอกลูกน้องในบังคับบัญชาในขณะที่เหงื่อโซมอยู่เหมือนกัน ผมก็พูดไปงั้นนะจ่า ยังไงเราก็ไปจนถึงแหละ ให้อยู่สุดฟ้าป่าหิมพานต์ด้วย พลสมศักดิ์พูดด้วยสำนวนที่มุ่งมั่นเล่นเอาทุกคนที่ร่วมทางพากันอมยิ้ม ใครที่เคยอาศัยใกล้ป่าเคยหาของกินจากป่ามองมองหาอะไรที่กินได้ด้วยนะ มื้อเย็นเรายังไม่มีอะไรกินเลยนอกจากกล้วยที่วิชาญกับสัจจาแบกกันมา หมวดหัวหน้าชุดเอ่ยขึ้นบ้าง ผมบอกไอ้พวกนี้แล้วหมวด ส่วนมากบ้านมันอยู่ใกล้ป่ากัน มันบอกในป่ามีของกินเยอะไม่อดหรอก นี่ผมบอกให้ช่วยกันมองหาแหล่งน้ำด้วย น้ำเราใกล้จะหมดแล้ว เสียงจ่าชาติชายที่เดินรั้งท้ายพูดขึ้น ดีมากพวกเรา เวลานี้ใครมีความรู้ความสามารถทางไหนก็ช่วยๆกันนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องอยู่ในป่าอีกนานแค่ไหน ผู้หมวดหนุ่มพูดขณะสายตายังคงมองต้นไม้สูงอันเป็นจุดหมายเบื้องหน้า เหมือนกลัวว่าถ้าผิดเป้าหมายที่จับจ้องอยู่อาจจะพบกับเนินพิศวงอีกครั้งหนึ่ง ต้นไม้สูงที่หมวดจักรพรรดิจับจ้องนับตั้งแต่ออกจากเนินพิศวงมาเริ่มแจ่มชัดขึ้นในสายตาของนักเดินป่าจำเป็นทั้งหก ทั่วบริเวณที่ต้นไม้สูงใหญ่ต้นนี้แทงยอดขึ้นสู่อากาศสูงกว่าเพื่อน เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยมากมายซึ่งมองจากระยะไกลในขณะนี้ดูมืดทึบไม่เห็นแสงสว่างเลย ความมืดนี่เองที่ต้องแสงสว่างจากภายนอกส่องเข้าไปสะท้อนกลายเป็นความขุ่นขาว เหมือนสายหมอกที่ปกคลุมหุบเขาในยามเช้ายามเมื่อมองอยู่ไกลๆเราเดินกันมาสองชั่วโมงแล้วยังไม่พบที่ที่น่านั่งพักเลยนะจ๊ะ แสดงว่าเราไม่ต้องพบกับลานนั้นอีกแล้ว เสียงวิชาญที่แบกไม้คานไว้บนบ่าข้างหนึ่งเดินตามหลังพลสัจจาซึ่งแบกไม้คานอีกด้านหนึ่งส่งเสียงโหวกเวกดังมาถึงพลเล็กซึ่งตัดฟันแหวกทางเดินอยู่หน้าขบวน เสียงพูดคุยเย้าแย่ดังอยู่เป็นระยะตั้งแต่เริ่มออกเดิน ทำให้ลืมความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปหมดสิ้น ทหารทั้งหกนายยังคงเดินไปยังจุดหมายที่โผล่ยอดสูงอยู่เบื้องหน้า มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเล็กสมศักดิ์มาเดินแบกไม้นี่บ้างก็ได้นะ เปลี่ยนกัน เดี๋ยวเราก็วิชาญไปเปลี่ยนนายสองคนจะได้พักบ้างเดินฟันซ้ายปลายขวามานานแล้วมาเดินแบกไม้คานหาบนี่บ้างเดี๋ยวเราก็วิชาญไปถางบ้าง สัจจาผู้ซึ่งแบกไม้คานอีกด้านหนึ่งคู่กับวิชาญร้องบอกเพื่อนซึ่งถากถางทางให้เดินสะดวกอยู่ด้านหน้า ขบวนหกนายของทหารเดนตายหยุดลง วิชาญและสัจจาเปลี่ยนไปถากถางตัดฟันกิ่งไม้ที่เกะกะกีดขวางทางเดิน พลเล็กและพลสมศักดิ์ก็เข้าประจำที่ไม้คานทำหน้าที่หาบหามกันต่อไป มันเป็นความปลื้มใจของหมวดจักรพรรดิหัวหน้าชุด ที่ลูกน้องได้บังคับบัญชาช่วยแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันตามที่เห็นสมควร แสดงถึงความรักความสามัคคีของหมู่คณะ เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน เราจะเข้าไปดูอะไรในนี้หน่อยหมวดครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เสียงวิชาญที่มาเปลี่ยนหน้าที่ตัดฟันทางเดินตะโกนขึ้นพร้อมกับชวนสัจจาคู่หูเดินดุ่มๆเข้าไปในดงไม้เขียวครึ้มที่อยู่ลึกเข้าไปไม่มากนักแต่ก็รกด้วยต้นหญ้าและไม้พุ่มเตี้ยจนมองไม่รู้ว่าวิชาญและสัจจาเดินไปที่ดงอะไร เห็นแต่ใบเป็นแฉกๆที่ชูโผล่พ้นยอดหญ้าเป็นดงใหญ่ ประมาณยี่สิบนาที วิชาญและสัจจาก็ช่วยกันหิ้วหัวมันออกมาหลายหัวซึ่งดูจากลักษณะการหอบหิ้วออกมาแสดงว่าน้ำหนักพอสมควร ช่วยกันนำหัวมันเหล่านั้นคีบไว้บนไม้คานบ้างเอาเถาไม้เลื้อยข้างทางแทนเชือกห้อยกับไม้คานไปบ้าง ขบวนหกเดนตายก็เดินทางต่อ แสงสว่างเริ่มอ่อนลงมากแล้วพร้อมกับต้นไม้สูงอันเป็นเป้าหมายก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้านี่เอง ทหารทั้งหกหยุดยืนมองทางที่เขาเดินกันมาซึ่งมุ่งเลียบโคนต้นไม้เป้าหมายลึกไปเบื้องหน้า สภาพป่าเมื่อเลยต้นไม้สูงใหญ่ต้นที่เป็นจุดหมายนี้เข้าไปช่างต่างกับป่าบริเวณที่พวกเขาเดินมาอย่างมาก ดูร่มกว่า ทึบกว่า และมืดกว่าเพราะเพียงห้าโมงเย็นความมืดกลับเหมือนกับประมาณเกือบทุ่มหนึ่งคงเป็นเพราะสภาพที่รกกว่ามีความทึบมากกว่าจึงทำให้แสงสว่างส่องผ่านลงมาได้น้อยนั่นเอง ทั้งหกคนหยุดมองอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเดินผ่านโคนไม้สูงใหญ่นั้นเข้าไปยังป่าทึบด้านในมองเห็นมืดเมื่อยืนมองจากด้านที่เดินมา เหมือนทั้งกลุ่มกำลังเดินผ่านประตูประตูหนึ่งเข้าไป แทนการยืนมองอยู่ข้างนอกเหมือนเมื่อครู่ เพียงก้าวแรกทหารเดนตายทั้งหกก็รู้สึกถึงความแตกต่างจากป่าที่เขาเดินกันมาก่อนหน้านี้ ทหารทั้งหกนายยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆโดยยังไม่กำหนดจุดหมายต่อไปเพียงเดินตามทางที่เป็นแนวคดเคี้ยวน้อยๆไปเรื่อยๆพลวิชาญและพลสัจจาเสียบมีดเดินป่าเข้าซองข้างตัวเพราะไม่มีความจำเป็นต้องใช้ถากถางอีก ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่มากมายจนแสงแดดส่องลงมาได้ยาก ทำให้วัชพืชไม้เล็กไม้น้อยไม่สามารถเจริญเติบโตได้มากนัก ส่วนใหญ่จึงเป็นเพียงไม้คลุมดินพุ่มเตี้ยๆซึ่งขึ้นอยู่ทั่วไป จนทำให้พื้นดูเขียวไปทั่วบริเวณผืนป่า กำลังเดินเพลินๆกันทั้งกลุ่มเพราะป่าบริเวณนี้คลายความร้อนจนหมดทำให้รู้สึกสบายตัวขึ้นไม่เหมือนป่าที่เดินกันมาจากลานพิศวง วิชาญและสัจจาก็โดดถอยหลังด้วยความตกใจเมื่อสัตว์ชนิดหนึ่งโดดผ่านหน้าเข้าป่าข้างทางอีกฝั่งหนึ่งอย่างรวดเร็วจนมองแทบไม่ทัน ตัวอะไรวะชาญ เสียงจ่าชาติชายถามขึ้นทันที ไม่รู้ครับตัวมันแดงๆลักษณะเหมือนหมาแต่ถ้าวิ่งและโดดเข้าป่าของมันไม่เหมือนหมาครับ วิชาญตอบขณะมองตามหลังไอ้ตัวที่ทำให้ตกใจก่อนที่มันจะวิ่งหายไปในป่ารก เอมันมีสัตว์ป่าให้เห็นใกล้ๆเลยเหรือป่านี้ จ่าชาติชายพูดเหมือนพึมพำเอางี้รีบหาที่พักคืนนี้ก่อนเพราะเพิ่งห้าโมงเย็นเองแต่ทำท่าจะมืดซะแล้ว หมวดหนุ่มเอ่ยคำแรกตั้งแต่เข้ามาในป่าทึบนี้ในขณะที่พลสมศักดิ์ชี้มือไปบนยอดไม้ทุกคนมองตามมือที่ชี้ขึ้นไป ก็พบกับลิงสี่ห้าตัวกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่บนคาคบไม้สูง พอเห็นคนมองชี้ไม้ชี้มือมันก็โดดเกาะกิ่งไม้ที่ก่ายกันอยู่เหมือนหลังคาหายลับไป ทิ้งไว้เพียงใบไม้ที่ร่วงหล่นจากแรงเหนี่ยวของพวกมัน เดินต่อไปอีกครู่เดียวก็พบกับต้นไม้ใหญ่ที่โค่นลงแบบพลิกรากขึ้นยกแผงรากขึ้นตั้งตะแคงอยู่ ทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากการถอนตัวทั้งแผงรากคงเหลือแต่รากอีกแถบหนึ่งที่โคนไม้ล้มลงไปรากที่ถูกแรงถ่วงจากไม้ใหญ่ที่หลุดจากพื้นเป็นแผง ก็กลายเป็นชะง่อนเงื้อมเหมือนหน้าผา ในแอ่งที่รากไม้ยกตัวเป็นแผงขึ้นไปนี่ปรับพื้นให้เรียบใช้นอนได้สบายเลยครับหมวด พลเล็กชี้ให้หมวดหนุ่มดูที่พักใหม่ของคืนนี้ที่เขาพบมันพร้อมกับพลสมศักดิ์ในขณะที่เขาเดินดูรอยที่สัตว์สี่เท้าตัวนั้นโจรเข้าป่าไปซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเป็นกวางหรือกระจง เอ้าถ้าเหมาะก็พักกันตรงนี้แหละจะได้ดูสภาพแวดล้อมต่างๆก่อนจะเดินลึกเข้าไปในวันพรุ่งนี้ ทุกคนผู้ร่วมชะตากรรมแบ่งหน้าที่กันทำแข่งกับเวลาเพราะความมืดกำลังจะคืบคลานเข้ามาเร็วๆนี้ พลเล็กและพลสมศักดิ์ใช้พลั่วสนามที่เหน็บติดเป้กันมาทั้งสองคนซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีติดมาเมื่อต้องออกสนาม เมื่อพับเข้าพลั่วสนามก็จะกลายเป็นจอบ ซึ่งมีด้ามยาวประมาณเกือบห้าสิบเซนติเมตรสามารถใช้ขุดหรือโกยดินได้ใช้เวลาไม่นานนักแอ่งที่รากไม้ยกตัวขึ้นเป็นแอ่งก็กลายเป็นพื้นเรียบ เมื่อเอาผ้าใบปูลงไปก็เป็นที่นอนได้สี่คนอย่างสบาย วิชาญกับสัจจาเอาผ้าใบที่มีอยู่ในเป้ของทุกคนออกมาผูกกับรากไม้ที่พลิกขึ้นด้านบนลากชายผ้าใบลาดลงผูกไว้กับหลักที่ตัดไม้มาปักไว้สองผืน ก็กลายเป็นหลังคาที่ลาดเอียงลงมากันน้ำค้าง เมื่อที่หลับที่นอนเรียบร้อยพออาศัยได้ชั่วคราว ก็ช่วยกันหาฟืนที่ได้จากกิ่งไม้ท่อนไม้ที่หักผุเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วไป เราช่วยกันหาฟืนทุกคนเลยนะเอามากหน่อยคืนนี้ เราต้องก่อไฟนอนด้วยจะได้ช่วยกันสัตว์ต่างๆที่จะเข้ามาใกล้เราไม่รู้ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง หมวดหนุ่มให้คำแนะนำซึ่งทุกคนก็เข้าใจกันดีเพราะพอจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับป่ากันอยู่บ้าง เมื่อได้ทุกอย่างที่ต้องการกองไฟหน้าที่พักชั่วคราวก็ถูกก่อขึ้น แสงไฟจากท่อนไม้แห้งให้แสงสว่างทั่วบริเวณที่จะพักในคืนนี้ หัวมันที่วิชาญและสัจจาไปขุดมาก่อนเข้าป่าทึบนี้ก็ถูกโยนเข้ากองไฟ จ่าชาติชายซึ่งมีกิ่งไม้เล็กๆแต่ยาวอยู่ในมือ ทำหน้าที่เขี่ยหัวมันในกองไฟให้พลิกไปพลิกมา เพื่อให้สุกทั่วกัน เมื่อทุกอย่างที่ทำกันอย่างเร่งรีบแข่งกับความมืดที่คืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็วเสร็จลง พลทหารวิชาญ สัจจา เล็ก สมศักดิ์ที่ดูจะเหน็ดเหนื่อยที่สุดพากันถอดเสื้อลายพรางตัวนอกออกห้อยไว้กับรากไม้ที่ทำหลังคาดาดไว้ผึ่งลมให้เหงื่อที่ชื้นอยู่ในขณะที่เดินทางมาตลอดวันวันนี้ให้แห้งลงบ้าง ท่อนบนของทั้งสี่จึงเหลือเพียงเสื้อยืดแขนสั้นที่ยังชื้นเหงื่ออยู่สวมใส่กันโดยใช้ไอร้อนของกองไฟผิงให้แห้งไปกับตัว ยังไม่อยากเอาเสื้อในเป้มาใส่เพราะสองวันแล้วยังไม่ได้อาบน้ำกันเลย พลทหารทั้งสี่นายนั่งล้อมกองไฟที่จ่าชาติชายกำลังใช้ไม้เขี่ยหัวมันหลายหัวในกองไฟนั้นให้สุกระอุ เสียงพูดคุยหยอกล้อก็เริ่มขึ้นอีกครั้งหลังจากผจญกับความร้อนความเหนื่อยล้ามาตลอดวัน พลสมศักดิ์เดินถือฝากระติกที่เทเหล้าใส่มาเต็มฝา ส่งให้หมวดหนุ่มที่กำลังใช้ใบไม้ก่อไฟกองเล็กขึ้นใกล้กับที่จะใช้พักนอนกองหนึ่ง เพื่อให้ลมที่เริ่มพัดอ้อยอิ่งอยู่เบาๆพัดเอาควันไฟเข้าไปในแอ่งที่ทำหลังคาเตรียมไว้พักนอนในคืนนี้ ควันไฟจะช่วยขับไล่ยุงแมลงและสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อาจอาศัยอยู่ในเพิงรากไม้นี้ ให้หนีออกไปหาที่อยู่ใหม่ เพราะทหารเดนตายทั้งหกจะขออาศัยพักพิงชั่วคราวในค่ำคืนนี้ เพื่อนร่วมทางทั้งหกนายนั่งล้อมกองไฟใหญ่ที่ใช้ให้แสงสว่างและเผามันเพื่อเป็นอาหารที่รวมมื้อกลางวันและมื้อเย็นเข้าด้วยกัน หัวมันที่เปลือกถูกเผาไหม้ดำเกรียมหลายหัวถูกเขี่ยออกมาวางรวมเพื่อให้คลายความร้อนกล้วยป่าที่สุกบ้างห่ามบ้างหนึ่งเครือถูกวางไว้ใกล้กัน เหล้าในกระติกถูกส่งเวียนให้ดื่มกันอย่างทั่วถึงโดยไม่มีการถือตัวว่าใครเป็นหัวหน้าใครเป็นลูกน้อง ทุกคนในขณะนี้คือเพื่อนร่วมทางที่กำลังผจญกับเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นอีกต่อไป เท่าที่แต่ละคนจะยืนหยัดอยู่บนทางที่ยังไม่รู้จุดหมายนี้ ท่ามกลางการพูดคุยกันของทหารทั้งหกนาย เสียงพุ่มไม้เล็กสองข้างทางโอนลู่แหวกลาบคล้ายกับอาการตกใจของสัตว์ที่หากินอยู่บริเวณพุ่มไม้นั้นและพบกับแสงไฟที่พวกมันไม่เคยเห็นมาก่อน บางครั้งก็เหมือนกับมีสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งเคลื่อนมาใกล้ พร้อมกับโดดวิ่งกลับไปในทิศทางเดิมที่มันเดินมาก็คงตกใจที่เดินหากินกันแล้วมาพบกลุ่มคนและกองไฟที่สว่างโล่จึงเกิดอาการตกใจของสัตว์ป่า ป่าบริเวณนี้ทำไมสัตว์ป่าเยอะนะ เสียดายที่เราไม่มีไฟฉายแรงสูงติดมาด้วยเลยไม่ค่อยเห็นตัวมันได้ยินแต่เสียงรอบไปหมดเลย หมวดจักรพัฒน์เอ่ยกับลูกน้องเป็นการบอกเล่าความรู้สึกของตัวเอง ใช่ครับหมวดผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันสัตว์ป่ามันหายจากป่าบ้านเรามานานแล้ว แต่ทำไมผมรู้สึกเหมือนกับว่าป่านี้มันมีสัตว์ป่าอยู่ชุกชุม จ่าเอกชาติชายกล่าวออกมาด้วยความรู้สึกเดียวกับผู้บังคับบัญชา ก็ดีสิครับมีสัตว์มากเราก็ไม่อด จับกินซะให้หมดจริงไหมพวกเราสัตว์ป่าเยอะแยะแบบนี้จะอยู่ป่าสักกี่วันก็สบายมากอยู่แล้ว วิชาญพูดเสริมเหมือนกับขอความร่วมมือจากเพื่อนๆอันนั้นก็ถูกแต่เราไม่รู้กันเลยนะว่าสัตว์ที่ชุกชุมอยู่เนี่ยมันเป็นสัตว์ประเภทไหนเลยไม่แน่ใจว่าเราจะกินมันหรือมันจะกินเรา มันมีสัตว์ดุร้ายอาศัยอยู่ด้วยไหมในบริเวณนี้ คำพูดที่เหมือนปรามของหมวดจักรพัฒน์ทำให้ทุกคนนึกขึ้นมาได้ถึงสัตว์ดุร้าย ซึ่งมักจะมีอยู่ทุกป่า วงสนทนาเงียบลงชั่วขณะ พลเล็กและพลสมศักดิ์ช่วยกันลอกเปลือกหัวมันส่วนที่ไหม้ไฟออกแถบหนึ่ง จนเห็นเนื้อในขาวส่งกลิ่นหอมของมันเผาส่งให้หมวดและจ่า อาหารสองมื้อรวมกันก็ค่อยๆเริ่มต้นอย่างช้าๆพร้อมกับความคิดถึงสิ่งแวดล้อมที่รอบตัวอยู่ขณะนี้ เสียงกล้วมจากปากของจ่าชาติชายดังรอดออกมาให้เพื่อนร่วมวงทั้งห้าได้ยินถนัด โอ้ย ฟันหักแล้วมั้งเนี่ย ก้อนกรวดมันอยู่ในกล้วยได้ไงวะ จ่าชาติชายเอะอะขึ้นพร้อมสีหน้าที่บิดเบี้ยวจากการเคี้ยวโดนของแข็งในกล้วยสุกลูกที่อยู่ในมือ ผมลืมบอกครับ นึกว่าจ่ารู้อยู่แล้ว กล้วยป่ามันมีเม็ดดำๆข้างในเยอะครับ รสชาติดีแต่ต้องค่อยๆกินถ้าไปเคี้ยวสวบสาบเหมือนกล้วยน้ำว้าบ้านผลมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ พลทหารทั้งสี่หัวเราะขึ้นพร้อมกันในขณะที่จ่าชาติชายคายเม็ดกล้วยหลายเม็ดออกทิ้ง มันเผาคนละสองสามหัวกับกล้วยป่าคนละสามสี่ลูก ล้างคอด้วยน้ำเปล่าในกระติกของแต่ละคน อาหารมื้อสุดท้ายของวันที่รวมมื้อกลางวันมื้อเย็นเข้าด้วยกันก็จบลง เมื่อความมืดสนิทเข้าครอบคลุมบริเวณที่ใช้พักผ่อนในคืนนี้ เสียงสัตว์ป่าแมลงกลางคืนส่งเสียงเซ็งแซ่ช่วยให้ความมืดสนิทไม่เงียบเหงา เสียงที่เรียกว่าสัญญาณไพรเหล่านี้ดังสอดประสานกันรอบบริเวณ นานๆจะมีเสียงพงไม้ไหวแกลกกลากอยู่ใกล้ๆสักครั้งหนึ่ง กองไฟยังถูกใส่ฟืนเติมให้ส่องแสงสว่างพอได้เห็นหน้ากันในระหว่างปรึกษาที่ใกล้จะจบลง คืนนี้เราจะต้องใส่ไฟในกองนี้ให้สว่างอยู่ตลอดคืนเพราะรู้สึกว่าแถวนี้สัตว์ป่ามันออกหากินกันอยู่ สังเกตดูพุ่มไม้ใกล้ๆเรามันแตกลู่ไหวเอ็นอยู่บ่อยๆมันคงตกใจแสงไฟจากกองนี้ที่มันไม่เคยเห็น ตามปกติแล้วสัตว์ป่ามันพยายามหนีห่างจากคนแต่การที่บริเวณนี้มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่เยอะมันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหม หมวดจักรพัฒน์เอ่ยกับลูกน้องมีทั้งคำบอกเล่าและคำถามอยู่ในคำพูดที่ยืดยาวนั้น แต่ผู้ใต้บังคับบัญชานั่งฟังเงียบโดยไม่เอ่ยคำใด คงรอให้ผู้บังคับบัญชาของพวกเขาพูดจนจบ การที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ชุกชุมแสดงว่าบริเวณนี้คือป่าลึกห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คน พูดง่ายๆก็คือพวกเรากำลังหลงเข้ามาในป่าลึกที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าและดงทึบ โดยเราเองก็ไม่รู้ว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนที่จะออกจากป่านี้สู่ชุมชนได้ เพราะมองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ดงไม้เหมือนกันไปหมด เราไม่รู้ทิศรู้ทางอะไรเลย ทุกคนนิ่งฟังคำพูดเรื่อยๆของหมวดหนุ่มพร้อมกับความคิดที่อยู่ในสมอง เอาละคืนนี้พักผ่อนกันก่อนพรุ่งนี้เราค่อยวางแผนกันใหม่ สัจจาวิชาญสมศักดิ์เล็กเข้าไปนอนได้เลยพวกเองเหนื่อยกันมากวันนี้ วันต่อไปเราจะวางแผนการเดินทางกันใหม่ วันนี้ผมจะคอยใส่ฟืนให้เอง จ่าชาติล่ะไหวไหม จะนอนพักกับพวกนี้ก็ได้นะจ่าก็เหนื่อยเหมือนกัน หมวดหนุ่มหยุดคำพูด หมวดจะอยู่ยามกองไฟเองเลยเหรอ ผมอยู่กับหมวดก็แล้วกันกว่าจะสว่างอีกหลายชั่วโมงผลัดกันใส่ไฟผลัดกันหลับหลับตื่นตื่นดีกว่านะหมวด จ่าชาติชายออกความเห็นและข้อเสนอ จ่าไหวเหรอลองดูก่อนก็ได้ง่วงก็หลับไปไม่ต้องห่วง ผมยังไม่รู้สึกง่วงเลยวันนี้คงอยู่ได้ทั้งคืนแหละ เอาพวกเราเข้านอนพักพรุ่งนี้ยังมีเรื่องที่ต้องคิดต้องทำกันต่อ สิ้นคำของผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นเหมือนคำสั่งไกลๆพลทหารทั้งสี่ก็เข้าที่นอนที่พวกเขาช่วยกันปรับพื้นที่ทำหลังคาเมื่อก่อนมืดที่ผ่านมา กองไฟที่ถูกซุนฟืนเข้าไปลุกโชนขึ้น เปลวไฟลู่ไหวไปมาตามแรงลมที่พัดโชยมาเบาๆแสงสว่างส่องให้เห็นใบหน้าของหมวดและจ่าที่นั่งนิ่งอยู่ใกล้กันข้างกองไฟ ใบหน้าที่มันปราบด้วยเหงื่อไคล ยามต้องกับแสงแห่งเปลวอัคคีสีแดงส้มที่ส่องจับใบหน้าคล้ำเข้มของนายทหารต่างชั้นยศทั้งสองมองคล้ายรูปสำริดที่ตั้งอยู่ข้างกองไฟ กลางป่าลึก